ในชีวิตการทำงานของหัวหน้าของผู้จัดการทุกๆท่านเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าผลงานของเราส่วนหนึ่งก็มาจากลูกน้องต้องเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับ ผลงานของเราในส่วนหนึ่งก็มาจากงานที่เราจะต้องรับผิดชอบโดยตรงเอง และอีกส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็มาจากผลงานของลูกน้องเป็นส่วนประกอบกัน ดังนั้นภารกิจสำคัญอันหนึ่งของคนที่เป็นหัวหน้างานของคนที่เป็นผู้จัดการผู้บังคับบัญชาทั้งหลายเนี่ย คือจะต้องพัฒนาให้ลูกน้องมีความสามารถ ถ้าจะพูดว่าหัวหน้ามีหน้าที่ในการปั้นลูกน้องให้เก่ง เหมือนกับตนเองที่มีความเก่งมีความสามารถ ก็คงไม่ผิดนักนะ และหนึ่งในเครื่องมือที่หัวหน้าจะต้องเรียนรู้ทำให้เป็น แล้วก็นำมาปรับใช้กับการทำงานของตัวเองคือการมอบหมายงานหรือว่า delegations นะครับ การมอบหมายงานเนี่ย มีวัตถุประสงค์สำคัญคือการพัฒนาลูกน้อง ย้ำนะครับว่า วัตถุประสงค์สำคัญของการมอบหมายงานเนี่ย และผมเชื่อว่าเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งเดียวเลยก็คือการพัฒนาลูกน้อง ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า เราอะโยนงานให้กับลูกน้องเนี่ยคือการ พัฒนาลูกน้องมันก็เป็นในส่วนหนึ่งนะ คือเอางานของตัวเองให้ลูกน้องทำโดยตัดความรับผิดชอบของตัวเองไปเลยให้ลูกน้องรับผิดชอบไปเลยเนี่ย มันก็เป็นการฝึกการพัฒนาลูกน้องนะครับผมว่ามันก็ใช่แต่อย่าเรียกมันว่าการสอนงานเรียกว่าการถ่ายโอนงานนะครับเป็น job transfer หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ การมอบหมายงานเนี่ยมีสาระสำคัญก็คือความรับผิดชอบยังคงอยู่กับเราทุกประการนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การมอบหมายงานเนี่ย จึงมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อพัฒนาให้ลูกน้องมีทักษะความสามารถ บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ให้ทำงานได้ดีขึ้น ฝึกฝนการตัดสินใจเขาฝึกฝนการคิดวิเคราะห์แยกแยะของเขาเพื่อให้เขาสามารถแก้ไขปัญหาหนึ่งใดในงานที่ปกติแล้วหัวหน้าก็เป็นคนทำนี่แหละ หรืออาจจะเป็นงานที่ต้องลงลึก ในงานของเขาซึ่งเขาอาจจะยังไม่เคยทำหรือไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนและหัวหน้าก็ทำให้นะครับ งานแบบนี้เป็นงานที่มีคุณค่าจริงๆมันก็คือความ ท้าทายของลูกน้องนะ เป็นการฝึกให้ลูกน้องได้ทำงานที่ท้าทายมากขึ้นและงานท้าทายก็มักจะมีคุณค่าในตัวเองของมันนะครับ ดังนั้นการมอบหมายงานเนี่ยมันจึงไม่ใช่อะไรที่เป็นการ เอางานที่หัวหน้าไม่ชอบไม่อยากทำ แล้วก็ให้ลูกน้องไปทำงาน นะครับไอ้แบบนี้ไม่ใช่เจตนาหลักของการมอบหมายงาน การมอบหมายงานน่ะมันจึงเป็นเรื่องของการกระจายงาน กระจายอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่หัวหน้าเคยทำเอง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการหรือหัวหน้าทีมก็ตาม ไปให้กับลูกน้องไปให้กับลูกทีม ไปให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาทำโดยที่หัวหน้างานหัวหน้าทีมเนี่ยยังคง มีความรับผิดชอบในเรื่องนั้นอยู่เต็มที่นะครับ และก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะต้องควบคุม กำกับดูแลหรือแม้แต่สอนแนะ คอยสนับสนุนในการแก้ไขปัญหา เวลาที่ลูกน้องลูกทีมเขาทำงานไม่ได้อย่างที่ เรามอบหมายไป นะครับ อันนี้จะทำให้เกิดการเรียนรู้จริง ๆ ดังนั้น การมอบหมายงานเนี่ยมันจึงมีสิ่งที่ต้องทำตามมาคือการควบคุมการกำกับดูแล การคอยติดตาม ให้คำปรึกษาแนะนำให้เขาเกิดประสบการณ์นะครับ อันนี้ เป็นจุดมุ่งหมายงานในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Delegating Works นะครับเป็นหนังสือในชุด 20 Minutes Manager นะครับของ Harvard Business Review นะครับซึ่งพูดไว้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้ ท่านผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านเนี่ยได้เข้าใจถึงเจตนาของการมอบหมายงานนะครับในประเด็นนี้นะครับ